บอนสีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ เป็นไม้ใบยาวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะให้น้องเต้ยนะครับ เอามาให้เราชมใกล้ๆกันเนาะครับผม นี่นะครับ น้องจริงจังและจริงใจมากนะครับ น้องปลูกบอนสีมาตั้งแต่ม.1 ครับท่านผู้ชมสวยมากครับ ใบเป็นมัน เรามาดูลักษณะ ใบเนาะพอใบจะเขียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับขอบใบจะออกสีเขียว
แล้วก็
ก็จะเริ่มกัดสีแดงเต็มใบครับ
สีแดง ครับผม ลักษณะก้านเป็นไงครับลูก
ก้านแดงครับเป็นก้านแดง
ก้านแดง
นี่ครับ
โอ้แล้วเราแดงสวยนะครับ
แดงสดมาก <laughs> หลังใบหลัง
แดงสดนะครับ ปกติเราเห็นก้านบอนสีเนี่ยมักจะเป็นแดงน้ำตาลอะไรประมาณนั้นนะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าบอนสีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนี่ย แดงเข้มนะครับ เหมือนใบเลยครับผม บอนสีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ เป็นไม้ใบยาวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะให้น้องเต้ยนะครับ เอามาให้เราชมใกล้ๆกันเนาะครับผม นี่นะครับ น้องจริงจังและจริงใจมากนะครับ น้องปลูกบอนสีมาตั้งแต่ม.1 ครับท่านผู้ชมสวยมากครับ ใบเป็นมัน เรามาดูลักษณะ ใบเนาะพอใบจะเขียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับขอบใบจะออกสีเขียว
แล้วก็
ก็จะเริ่มกัดสีแดงเต็มใบครับ
สีแดง ครับผม ลักษณะก้านเป็นไงครับลูก
ก้านแดงครับเป็นก้านแดง
ก้านแดง
นี่ครับ
โอ้แล้วเราแดงสวยนะครับ
แดงสดมาก
แดงสดนะครับ
<laughs> หลังใบหลัง
ปกติเราเห็นก้านบอนสีเนี่ยมักจะเป็นแดงน้ำตาลอะไรประมาณนั้นนะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าบอนสีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนี่ย แดงเข้มนะครับ เหมือนใบเลยครับผม